ผมเฮ้ยผมผมให้ผมให้ผมให้แปดผมให้แปด
ผมว่าให้ดีผมให้ดีผมให้ดี
appear แล้วเพื่อน appear แล้วเดิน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  appear แล้วเพื่อน
ไหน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 
หาหาหานั่นไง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 
ชิบหายแล้วกูอยู่ใน combat
นั่นไงใช่
นั่นไงอยู่
โอ้
อะไรคือนั่นไงอะไรคือนั่นไง
โอ้ ยกระตุกกระตุกอยู่ไหนวะ
ไหนวะ
เหี้ย
เอ้าอะไรของมึงอะ
มันขึ้น appear แล้วอ่ะ
กูวิ่งหากูวิ่งแล้วนะกูวิ่งนะ
โอ้ยไอ้เหี้ยแสดงว่าไม่ไม่ใช่ที่เดิมไอ้เหี้ยฟ้า
โอ้
เออกูว่าไม่ใช่ที่เดิมไอ้เหี้ยมึงวิ่งหาเลยวิ่งหาวิ่งหา
เจอแล้วเจอแล้วตรงกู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 ตุกสัตว์
ไปไป ไปไปไป
ตุกสัตว์
ตีเลยตีเลยตีเลยกำลังไป
ตีไม่ได้
โอ้โหแล้วกูวนรอบก่อนเลยเฮียเพื่อไปหามึงวนผิดด้านด้วย
ดิเชตเลยกดแล้วมาดิสัตว์แล้ว
โอ้ยเฮียทันไหมเนี่ยเปิดไอ้นี่เฮีย
ทัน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 แม่งนานโอ้โหกระตุกสัตว์กระตุกเหี้
โอ้ยเหี้ยกูบอกเลย
ไม่เห็นมีอะไรเลยกระตุกที่อะไรกันบ้าบอโอ้โหผมลื่นมากตอนนี้
นี่ไง โอ้ลื่นเลยเหี้ยโอ้กระตุกเหี้ย
ไอสัตว์ขึ้นเขามาเย็บ
ไอ้ควายเอ้ยพลาดแล้วมีคนพลาดว่ะมีคนโง่
ไปไปไปเลยซัดเลย
หมูยางไม่แดกอ่ะ
โคตรกระตุก
โอ้ยมึงเลือดลดเลือดลดเร็วมากเลือดลดเร็วมาก
ไอ้ตาย
เชี่ย
ปอมชุบผมทีปอมชุบผมที
มึงใช้มึงใช้ resurrect ตัวเองได้เว้ยแต่น่าจะกลับบ้านเลย
อ้าวไม่ทันละกดไปละ
ตีอยู่ไหนอะไหนตี
กูอยู่นี่กูนอนอยู่เห็นป่ะ
อันนี้ตีเหรอใช่ปะ
นี่นี่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โหตะไคร้เลยเหี้ย
เฮ้ยมันแตกมันตายหมดเลยนี่หว่าเฮียหรือว่ามันไม่ render วะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
อ๋อน่าจะไม่ render
โอ้ยกูกูชุบตีไม่ได้สัตว์แป๊บนึง
ไอ้กระบอกวิ่งไปใหม่
กูปาฮิวอยู่
เออฮิวกูฮิวกูชุบตีอยู่
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยจบยังเร็วอ่ะไอ้เหี้ยเรียบร้อยแล้วมั้งเนี่ย
ยังยัง
ไม่จบแล้วเนี่ยเลือดมันหมดแล้วเนี่ย
ดูยังไงว่าเลือดมันอยู่ไหนอ่ะ
นั่นไงเรียบร้อย
มึง เอาให้ได้
ไม่ได้แน่
ไม่ได้แน่เลยเมื่อกี้ตายก่อนตายอย่างไว
ไม่ได้ ไม่ได้เหี้ยเลย
โอ้ย
ๆเราทำได้ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยสุดยอดอะ
อ่า
ไอพีตัวต่อไปเกิดเมื่อไหร่
มึง มึงไปฟิโลนี่ต่อเปล่าฟิโลนี่
โยเอ้ยพี่โทนี่พี่โทนี่ไหวแต่คือโดน one shot คือตายนะกูแค่นั้นแหละ
อีโบนี่เหรออีโบนี่
เอ้ยดักกันไฟดักกันไฟกับไอ้มามาสลิงกำลังจะเกิด
ไปเปล่าไปดิไปดิ
อยู่ไหนอะ
ไม่กูว่ามินิอ่ะมินิง่ายกว่าเว้ยมินิง่ายกว่า
มันอยู่ไหนอะ
อยากตี ghosting อ่ะเผื่อเผื่อ drop อ่ะ ghosting ของ ghosting
ไม่รู้กู
เออ
กูตาม
ghosting ไม่ไหวเว้ย
โซกัดโซกัดโซกัดดีเซิร์ต
มึงกูเออกูว่ากูว่า Dragonfly ไหว
สรุป <laughs> สรุปมึงมึงอัพสายไหนกัน
อัพใส่ไหนอัพก็
ใช้ไฟ
อายาง
จริงสายไฟจริง
ดีครับดี
yes
เดี๋ยวกูจะเอาสายไฟและสายยางมารัดคอมึงตอน
ว้าว I don't like it
ผมจะมัดแขนกับ
เป็นเวลาของการลาบอร์ดเพื่อน
ได้ไหมล่ะ
เอ็ม วี พีห้าตัวใช่ไหมกาย
เอ็ม วี พี ห้าตัวครับ แต่มินิไม่เกี่ยวนะครับ
ไอ้มินิ มินิไม่นับเหรอโหเศร้าแล้วจบเลย
ไม่นับครับ
แล้วไม่เอาแล้วไป
โอ้ไอสัตว์แถวนี้เนี่ยเดี๋ยวคนรอกันเต็มเลย
ช็อตเกิดแล้วอ่ะเอ้ย short time แล้ว
เฮ้ย นั่นปะตรงนั้นคืออะไรทำไมมันมีแสง
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ย that's a dog
ไม่ยัง
อ๋อไม่ใช่นะมันนั่นมันดราโมดราโม
ไอเล็ก จริงนะผจญภัย
นั่นเป็นห้าสิบ
แถวเนี้ยรับรองชัวร์ไอ้เหี้ย
ใครได้เปิดก่อนนะได้เปรียบเว้ยคือเปิดเปิดก่อนแล้วได้ของแน่นอน
ใช่ แต่มันยากอ่ะ มันต้องแบบกดตาดีเหี้ยๆแล้วแบบ spawn แบบ lucky สัส
เออเราต้องกระจายกันเว้ยกระจายกันอย่าอยู่อย่าอย่าอย่าตามกัน
ๆใช่กูกูถึงได้บอกไอ้เหี้ย
กระจุยเอาวะกระจุยเอาเลิกตามดิเฮีย
เลิก follow กู
เออ
ไอ้สัตว์เอ้ยสองตัวเนี้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ผมอยู่กลางดงหมาแล้วฆ่ากูเลยฆ่ากูเลย
โอ้ย ลามาตามกูไอ้เหี้ย
โอ้ยหมาเวลห้าสิบ
โอ้ผมกดผิดผมกดผิดผมกดตีโอ้ยผมกดตี
ชิบหายแล้วกูไปตีหมาเฮีย
โอ้
โอ้ย
ยกูตีกูตีกิ้งก่าไป้ห้าสี่
โอ ย
โอ้ยอันนี้
กูตีกิ้งก่าไปห้าสี่โอ้ใช่เกือบแล้วเกือบขี้แตกแล้วไอ้เหี้ย
อันนี้เก็บได้เหรอ gather ได้ด้วยเอาไม่ได้ไอ้เหี้ย
Tonight is gonna be a good night baby.
ไม่วิ่งอย่างช้าเลยเมื่อกี้โอ้ยเปิด render เป็น
โอ้
maximum เลยดีกว่ามาไหนๆก็ไหนๆแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ้ไอ้เหี้ยมี
จะได้เห็น
auction ว่ะ fuck ไปดูดีกว่า
เฮ้ยมึงดูประมูลดิมันมันสามารถเชียร์ได้นะเว้ยเห็นไหมค่าความฮิตอะเห็นไหม
แล้วมันได้เหี้ยอะไรอะ
เฮ้ยกล้าเกินเกินพูด
ไหนอะ
ไอ้เหี้ยคนนี้คนแบบเชียร์พันสี่อีกคนหนึ่งศูนย์นี่สัส
แตก
เฮ้ยเอ้ยขึ้นมาแล้วว่ะขึ้นมาแล้วโอ้โหแม่งขึ้นมาเก้า
ไหนวะเชียร์ยังไงวะ
ไม่เป็นเก้าหมื่นแล้วไอ้เหี้ย
เห็นไหมเห็นไหมค่าความฮิตอะ
เฮ้ยกูอยากเชียร์คนเนี้ยกูอยากเชียร์คนเนี้ยที่มัน
กดไงอ่ะ
โอ้มันเสียตังค์เชียร์ทำไมอ่ะ
ขึ้นมา โอ้ไอ้เหี้ยสักแค่นี้ก็เสียตังค์ what the fuck
ไม่แต่พิมพ์อะพิมพ์ไม่เสียมั้งแค่พิมพ์อะเห็นไหมพิมพ์คอมเมนต์ลอยอะ
บูเลตคอมเมนต์อะนะ
พิมพ์ไม่เชียร์ดิโอ้กระตุกสัตว์อะแค่คอมเมนต์แม่งลอยกระตุกชิบเอง
เชสมึงมึงเจอชีสกูแน่สัตว์กูกดไม่ได้
โอ้ โหคอมเมนต์ลอยโอ้โหเฮีย
คามี่เดี๋ยวมึงจะเห็นกู
จริงโคตรกระตุกอะตอนเนี้ย
กูชีสไปแล้วแต่ชีสที่ไหนไม่รู้อ่ะ
กูส่งไปแล้วโกโป
อันนั้นไงชีสกูเห็นชีสเองเห็นชีสเอง
ส่งไปแล้วส่งไปแล้วอย่ายีดอย่ายีดมาแล้ว
อย่ายีดไหนวะอย่ายีด
อย่ายีดลอยไปแล้ว
อย่ายีดหายไปแล้วสุลต่านไปแล้วไม่ไม่เขียนสุลต่านเนี่ยเมื่อกี้
ต้องได้สัตว์
โอ้ยค่าความฮิตคนนี้ก็มาแล้วว่ะ
แล้วอันจริงนะไง ไปแล้ว that's the biggest ever
<laughs> สรุปแม่งเด้งไอ้เหี้ย
โดนแน่โดนแบนแน่สัตว์
ก็ฟัก
ดูดีดูดีนี่ไงนี่ไงข้างล่างเนี่ย
โอ้กระตุกสัตว์มันไม่เห็นน่ะมันไม่ขึ้นน่ะ
เออ อันจริง เราบิดได้ป่าวะ
นะฮะ
มึงจะเอาเหรอมึงจะเอาเหรอไอ้เหี้ย
มีตังค์ปะล่ะมีตังค์ปะล่ะ
เข้าไปแบบแนวแนวอะก้าเข้าไปบิดแค่หนึ่งคอยอะเอาวะกูอยากเป็นกูอยากเป็นที่สามเฉยๆอะ
เฮ้ย กดยังไงอ่ะ กดยังไงอ่ะ
โอ้ยเชี่ยกระตุกแบบกดไม่ได้เลยเหี้ย
รอยเฮียเลย
มึงอันนี้อันนี้มันรวมรวมทุกเซิร์ฟเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่โคตรเยอะ
อ๋อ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 
เอ็นทุกเซิร์ฟเหรอ
ใช่มันมึงดูดิมันมีมันมีขึ้นเซิร์ฟด้วย
ใช่ เออเห็นว่ามันจะมี ใช่ใช่ข้างหน้า
เนี่ยไบโลตัสฮีเดนวูดเทียเนี่ยเต็มไปหมดเลย
กระตุกจังเลยล่ะนะเนี่ยแหละ
เอาเปล่าสู้เปล่าสู้เปล่า
โอ้ยโอ้โหได้โค้ดด็อก
ไม่สู้
เนี่ย
แต่ร้อยแปดร้อยแสนแปดเพชร
ออกได้เหี้ยกระตุก
พันนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยเกิดยังเนี่ย
ยัง
ยังไม่เกิด
กูดูอยู่ตลอดเฮ้ยมันจะเกิดไหนอ่ะผมอยากรู้
เฮ้ยมีให้ฮาเวสกล้าไหมฮาเวสวะ
มันฮาเวสไม่ได้ครับเวลไม่ถึง
ถ้ากลายไปถึงก็คือไม่ต้องพูดแล้วเพื่อน ตัวตัวนี้เขาออกเต็มเลยว่ะ what the fuck
กูว่ามันต้องแถวนี้แหละสัตว์ชัวร์
ต้องแน่นนะเฮียกูเปิดกูเปิดหน้า auto รอแล้วเพื่อนกดเลย
เฮ้ยคาเคน will spawn สนป่ะกูอยากให้พวกมึงดูมากเลย skill แม่ง
อ๋อเหมือนผมไปอาโก้ตัวไหนไปเนี่ย
skill คาเคน
ไปทันเหรอคาเคนนะ
คาเคนนี่คือแบบแม่งเคลียร์ map อะตายทั้ง map เลยเฮียสุดยอด
ฮะ
เออไม่จะมีแบบ skill ปล่อยหนวดอะแดงเถื่อนเช่
นั่นคือมังกรแมงวันใช่ไหมไม่เขียนอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
ใช่กูว่าน่าจะอีกสองนาทีถ้าเกิดว่าเอาแบบมันตรงเป๊ะๆอะ
ให้กูลาดตระเวนเหรอเนี่ยอยากวิ่งรอบ map มาตั้งเยอะแล้ว
เขาบัฟกันแล้วว่ะ
อ๋ออีกสิบวิครับอีกสิบวิ
เก้าแปดเจ็ดหก
เฮียเอ้ยนับวิไม่เป็นจบแล้ว
ยังไม่เกิดเลย
โอ้ยไอ้เหี้ย power saving mode เฉยเลย what the fuck
เฮ้ยเกิดแล้ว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 อยู่ไหนอยู่ไหน
เจอแล้วกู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 เจอแล้ว
ไหนเจอแล้วเจอแล้วเห็นหมดแล้วเห็นหมดแล้ว
กูซันแล้วกูซันแล้ว
ไปไป
กูซันแล้ว
ไปเลยไปเลย
กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
แต่กูไม่ได้เปิดไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำ damage ทำ damage ทำ damage go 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 go
วิ่งอยู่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 
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งมี golem มาไอ้สัสโอ้ยไอ้เหี้ย sleep
โดนใบ
โดน sleep ไอ้สัส
โอ้ยง่วงเลยสัตว์โอ้ยเหี้ย
โอ้ sleep นานมาก
โอ้ยอย่างใกล้โอ้ยอย่างใกล้ใกล้เกินไปแล้ว
โอ้ย sleep paralysis กูเหอะขนาดเนี้ย
อืมโฮ
เลือดไม่ลดเลยเหรอ
ลดลดลดได้ไงลดแล้วไอ้เหี้ยใครทำ damage วะแม่งลดเลยเนี่ย
มึงก็อย่าไปเต็กตีมันด้วย
โอ้ยก็โกก็ไม่อยากหรอกเพื่อนแต่เสือกเป็น เอ โอ วี ไง skill
เฮ้ยกูดับกูดับ
เอ้ากูดับ
เอากูไม่ดับกูยังไม่ดับแต่กูใกล้แล้ว
ทุบผมหน่อยทุบผมหน่อย
มันอยู่ไหนอ่ะอันไหนคือมึงวะเหี้ยดูไม่ออก
ไหนวะเนี่ย
ผมอยู่ในดงเลยผมอยู่ในดง
กดโดนก็
กูอยู่ วงนอกหน่อย
ไม่มีทางกดโดนอ่ะกูบอกเลย
ได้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 แต่กูหาอยู่ไอ้เหี้ยนี่ใครอ่ะนี่ใช่ไหมไม่ใช่
นี่
เอามีคนหลับอันจริงอันจริงไปแล้วอันจริงขี้แตก
นี่ป่ะนี่มึงป่ะเนี่ย
ไอ้ที่เดินผ่านไปอ่ะ
กายมึงกดชื่อมึงกดชื่อตรงปาร์ตี้ก็ได้เว้ย
โอ้เหี้ยมัน
กูร้องไห้กายกูร้องไห้กาย
กดร้องไห้กด
กดช่วยกดช่วยตรงไหนอะ
ไหนวะกูไม่เห็นไอ้เหี้ย
ไหนวะ
ไอ้ตีกูหาตีอยู่ไอ้สัส
ไม่แก้ง่ายๆจบแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อจบแล้ว
สัตว์เอ้ย
โห damage กูไม่ติดด้วยซ้ำเพราะกูหลับไปก่อนไอ้เหี้ย
เต็ม
มันติดเป็นอ๋อนี่ไงไอตียี่สิบสี่
เฮ้ย เราเราเราติดปะสามสิบ
ยี่สิบสี่
ใช่ปะ
ในกล่องไงมันมันส่งมันส่งเข้าเลยเว้ย
กายกายมึงทุกกูที่กาย
มึงอยู่ไหนวะกูยังหาไม่เจอ
อ๋อ
อยู่ข้างเอสเลยเนี่ย
ไหนคือเอสอ๋อเห็นแล้วกูเห็นมึงแล้วแป๊บนึงไอสัตว์เลยพวกมึงเลิกตามกูนี่กูกดตีไม่ได้
เอ้ากูตายเลยไอ้สัตว์เลย
ถูกตัวไหมเนี่ย
อยู่ไหนเขาไม่ได้หาไม่เจอเนี่ย
นั่นแหละกูอยู่ที่ตีนมึงอ่ะคามิ กูอยู่ที่ตีนมึงอ่ะ
ไม่
เดินเดินหันหลัง
Cancel follow
นี่ปะ
อันจริงอันจริงเห็นอันจริงแล้วอันจริงแล้ว
โอ้ย
ขอหมุนก่อนขอหมุนก่อนพ่อเลิกบัง
What the fuck
กดร้องไห้กายกดร้องไห้กาย
กดร้องไห้กด
กดช่วยกดช่วยตรงไหนอะ
ไหนวะกูไม่เห็นไอ้เหี้ย
ไหนวะ
กดร้องไห้เลยวะ
ไม่เห็น
กดตุ๊บ
โอ้ไอ้สัตว์
อยู่ไหนยังไม่เห็นเลย
เอ็ดขึ้นแล้วเหรอเอ็ดขึ้นแล้วเหรอ
นี่นี่นี่
อะไรขึ้นอะไร
ไอ้ไม่ตายไม่ใช่เหรอ
ไอ้ยังไม่เห็นเลยว่าอยู่ไหนกันคนที่ตายอะ